ได้ดอรอมา ดอรออะไรล่ะ
ดากรูดจบแล้วอาจารย์ว่าได้ดอรอมา
ฮะ ฮะจบดอรอด็อกเตอร์มาหมายถึงอะไร ฮะ รอนมาสองถึงสามคนมานั่งประชุมกัน จะประชุมที่ไหนก็ประชุมไม่ต้องมีภารกิจอะไรทั้งนั้น ไปเอามา โทรไป จำไว้ กว่ากูจะได้มาของพวกนี้กูโดนด่าแทบเป็นบ้า พวกมึงมันได้มาแบบง่ายเกินไปไง โอนมาสามคนหรือสองคนก็ได้อะ รายชื่อออกมาคณะไหนคณะไหนหกคณะ จะประชุมที่ไหน แล้วการวิดีโอ record ไว้อัดเสียงไว้แค่นี้ จะมานั่งอยู่กันที่อะไรคนอื่นเขียนเขียนอยู่นั่น ไม่ต้องเอาเข้ามา เข้ามาทำไมโอมาเทพอ่ะ